คอลัมน์ ทรรศนะ อนาคตสงครามโลกครั้งที่ 3 กับวิเทโศบายของไทย อย่างที่เคยว่าไว้นั่นแหละว่า อ่านหนังสือซะจนหมดบ้าน ระหว่างนี้เลยต้องไปคว้าหนังสือเก่าๆ ประเภทที่เคยอ่านไปแล้ว 4 เที่ยว 5 เที่ยวกลับมาอ่านใหม่อีกรอบ และที่อดไม่ได้ต้องหยิบมาพูดถึง เอ่ยถึง หรืออาจจะถือเป็นการแนะนำเอาไว้ณที่นี้ ก็คือหนังสือเรื่องการวิเทโศบายของไทย ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เขาได้จัดพิมพ์เผยแพร่ในช่วงครบรอบ 50 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้ว ราวๆ พ.ศ. 2527 โน่นเลย คือที่ต้องถือเป็นการแนะนำให้ใครต่อใครรีบกลับไปคว้ามาอ่าน แม้เคยอ่านแล้ว 4 เที่ยว 5 เที่ยว หรือกี่เที่ยวก็ตาม แต่ก็ยังถือว่าควรอ่าน หรือต้องอ่านยิ่งสักสิบสิบเที่ยวขึ้นไปก็ยิ่งดี ด้วยเหตุเพราะเนื้อหาสาระ ฉากสถานการณ์ที่ผู้เขียนอย่างศาสตราจารย์กนธีสุภมงคล อดีตอธิบดีกรมสหประชาชาติ เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอน ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บิดาบังเกิดเกล้าอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศยุครัฐบาลทักษิณ คุณกนธีสุภมงคลที่เคยโหยหวนครวญครางบทเพลง Street of London ไว้อย่างน่าซาบซึ้งตรึงใจ ท่านหยิบมาไล่เรียงไว้ในลักษณะไม่ต่างไปจากบันทึกความทรงจำของท่าน เป็นฉากสถานการณ์ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ความเป็นไปของโลก รวมทั้งความเป็นไปในบ้านเราณช่วงระหว่างนี้เอามากๆ หรือเป็นช่วงที่ประเทศไทยแลนด์แดนสยามของหมู่เฮาต้องเจอกับผลกระทบอันหนักหน่วง รุนแรงจากปัจจัยภายนอกระดับอภิมหาสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะที่เหตุการณ์บ้านเมืองหรือปัจจัยภายในก็เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แก่งแย่งทางการเมือง ชนิดน่าห่วงน่าวิตกกังวล ไม่น้อยไปกว่าช่วงนี้ หรือช่วงเท่าที่ผ่านมา สิ่งที่ศาสตราจารย์กนธีสุภมงคลท่านนำมาถ่ายทอดเรียบเรียงตามประสบการณ์ความเป็นจริง ไม่ว่าในฐานะข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ หรือในฐานะผู้มีส่วนร่วมในขบวนการเสรีไทย รวมทั้งตามข้อมูลเอกสารที่ท่านได้ค้นคว้าในภายหลัง อาจต้องเรียกว่าถือเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ไม่อยากจะเป็นอย่างที่นักคิดนักปราชญ์เช่นนายจอร์จซันตายาน่าเคยว่าไว้ว่า Those who cannot remember the past are condemned to repeat it หรือผู้ที่ไม่จดจำอดีต ผู้นั้นมีกรรมจำต้องย้อนรอยอดีตนั่นแล ด้วยบุคลิกลักษณะที่ปราศจากความเห่อเหิมทะเยอทะยานทางการเมือง มีความพึงพอใจต่อการเป็นข้าราชการตัวเล็กๆ ยึดมั่นต่อผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น แม้ว่าศาสตราจารย์กนทีท่านจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับอาจารย์ปรีดีพนมยงค์อย่างลึกซึ้งเอามากๆ แต่ท่านก็เคยรับใช้ใกล้ชิดเป็นผู้ทูลถวายรายงานกิจการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้กับในหลวงรัชกาลที่ 8 รัชกาลที่ 9 ขณะเสด็จนิวัตพระนคร ได้ร่วมโต๊ะเสวยในบางโอกาส บรรดาความคิดความเห็นที่ท่านได้สอดแทรกเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ จึงเป็นอะไรที่บริสุทธิ์ ใสสะอาด จริงจังและจริงใจ จนทำให้บทเรียนในแต่ละบทยิ่งมีคุณค่า ราคายิ่งขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่ตำรับตำราหรือเรื่องที่เอาไว้คุยโม้โอ้อวดแบบการเขียนประวัติส่วนตัวของผู้ที่ยังจมอยู่กับอดีต ดังนั้นเมื่อความเป็นไปของสงครามโลกครั้งที่3ชักเห็นได้ชัดเจนยิ่งเข้าไปทุกที อีกทั้งสีสันบรรยากาศของการเมืองภายในก็น่าหนักใจ น่าระทดระท้อใจ ไม่ต่างไปจากการเอาแพ้เอาชนะ ระหว่างพลพรรคของจอมพลป.พิบูลสงคราม กับท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ โดยมีนายควงอภัยวงศ์และพรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวสอดแทรก ฉวยโอกาสไปเป็นระยะระยะ ข้อมูลข้อเท็จจริงอันบริสุทธิ์ใสสะอาดที่ถูกกลั่นออกมาจากความรู้สึกนึกคิดของศาสตราจารย์กนทีในหนังสือเล่มนี้ จึงอาจถือเป็นแนวทางหรือแนวนโยบายที่ควรนำมาปรับใช้ประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์สำหรับปัจจุบันและอนาคต ไม่ว่าในแง่ของประเทศชาติโดยส่วนรวม หรือโดยอุดมคติอุดมการณ์ในทางส่วนตัวก็ตามที โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีต่างประเทศคนปัจจุบัน คุณปานปรีพหิทธานุกร ที่เคยมีโอกาสรู้จักแค่เพียงผิวเผิน ด้วยเหตุเพราะคุณน้องปองอัญชลี ท่านไปลากมาพูดคุยสนทนาด้วยเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ยิ่งอยากแนะนำให้รีบไปคว้ามาอ่าน หรือถ้าเคยอ่านแล้วก็น่าจะอ่านซ้ำอีกสัก4เที่ยว5เที่ยวเป็นอย่างน้อย เพราะไม่ว่าในแง่ส่วนรวมที่ท่านต้องรับบทเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศให้กับพรรคเผาไทย หรือในแง่ส่วนตัวที่โดยอุปนิสัยใจคอท่านออกจะน่ารักน่าประทับใจเอามากๆ หนังสือเรื่องการวิเทโศบายของไทยโดยศาสตราจารย์กนทีสุภมงคลเล่มนี้นี่แหละที่สมควรเก็บไว้หนุนหัวหรือซุกไว้ใต้หมอน เพราะถ้าเกิดอึดอัดขัดข้องใจขึ้นมาเมื่อไหร่ไม่ว่าด้วยเรื่องส่วนตัวหรือส่วนรวมก็แล้วแต่ โอกาสที่จะใช้หนังสือเล่มนี้เป็นกุญแจไขข้อข้องใจในแต่ละเรื่องแต่ละกรณีย่อมมีความเป็นไปได้ไม่มากก็น้อย คอลัมน์ ทรรศนะ